สนับสนุนความฮาโดย วิว ซีรีส์เกาหลีและภาพยนตร์ภาคไทยกว่า สามร้อย เรื่อง ฮา STREAMING ตอนผมจะดูซีรีส์
เนี่ยกัด
หืม
ชอบซีรีส์เรื่องนี้มากเลยเนี่ย
ครับ
สนุกดี ลุ้นระทึกตลอดเวลาเลยอะชอบตรงพระเอกพระเอกที่เก่งมากเลยนะ
เออ
เขาจะได้รับภารกิจมาแล้วก็มาลุ้นกันดูว่าภารกิจที่เขารับมาเนี่ยมันจะสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยอยากดูอยู่เนี่ย
เออผมก็เคยได้ยินนะเรื่องนี้สนุกมากพี่เจี๊ยบผมก็ดูเหมือนกันพระเอกเนี่ยเขา
ใช่
feel แบบว่า anti-hero อะไรอย่างเงี้ยที่คอยจัดการกับพวกคนชั่วที่กฎหมายไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้ก็มีพระเอกแหละคอยจัดการคนชั่วแบบโคตรสะใจเลย
เออ ถูกต้อง
แล้วพี่นิกกี้เคยดูเปล่า
ดูสิกัส แล้วรู้อะไรไหมน้อง
รู้อะไรอะพี่
ว่าตอนเนี้ย Taxi Driver ซีซั่นสามมาแล้ว
ว้าจริงดิ เปิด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 ดูกันโอ้โหนี่ไง Rainbow Taxi กลับมาให้บริการอีกครั้งแล้วตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลยนะมาซีซั่นสองเนี่ยพระเอกมันก็เปิดโปงต่อสู้กับพวกคนร้ายอย่างดุเดือดเลยผมว่าซีซั่นสามนะมันต้องมันกว่าเดิมแน่
สุดยอดไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนเลยวิวยาวๆไป
แค้นของคุณได้สะสางหรือยัง การกลับมาที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมของแท็กซี่สายรุ้งซีรีส์แอคชั่นที่ไม่อยากให้คุณพลาดตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดจบกำหมัดให้แน่นแล้วไปชำระแค้นกับพวกเขา
ห้าสองแปดสาม เริ่มให้บริการแล้ว
อีเจฮุน Taxi Driver แท็กซี่จ้างแค้น สาม คลิกชมซับไทยและภาคไทยได้ที่วิวที่เดียว
ถ้ามัวแต่ให้อภัยเมื่อไหร่จะได้แก้แค้นย่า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 
พี่
นิกกี้ มึงออกไปข้างนอกปะ
เออเดี๋ยวทีวี
อะไรพี่ผมจะดูซีรีส์
เดี๋ยวทีวีแตก ไอ้บ้า
ทำไมครับผมอินนะพี่
มันแยกประสาทอยู่เนี่ยจะตั้งใจดูซีรีส์
ก็ผมชอบดูผมดูมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้ว
มึงไม่ต้องแต่งตัวขนาดนี้ก็ได้
พี่รู้อะไรไหมชีวิตจริงผมก็เหมือนพระเอกนะพี่
เออแต่เรื่องจริงนะเขาอะ เหมือนพระเอกซีรีส์เลยและ ถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยแสดงว่ากำลังจะบอกว่าตัวเองเนี่ยชีวิตทั้งหมดเนี่ยเหมือนพระเอกใช่ไหม
เหมือนเลยพี่
เพราะว่าครั้งที่แล้วผมจำได้มันก็เคยบอกว่ามันเหมือนซงจุงกิไปรอบนึงแล้วที่มาดูซีรีส์เรื่องที่แล้วเรื่องนี้ยังจะเหมือน
เออ
Taxi Driver อีกเหรอ
ไม่อันนี้ของจริงไม่ได้อำพี่ซงจุนกิผมอาจจะอำแต่พระเอกเรื่องนี้ของจริง
เออ เอางี้เห็นว่าเขาเนี่ยอยากเป็นพระเอกแท็กซี่
มึงก็คุยกันเองสิกูจะดูซีรีส์
อะไรอะ
ก็ฟังกันก่อนสิเดี๋ยวดูพร้อมกันก็ได้ผมก็อยากดูนี่นะมันคลั่งพระเอก
ก็ฟังสิเออ
เออ
Taxi Driver มากจนตัวเองเนี่ยรอบรู้เรื่องแท็กซี่หมดเลยนะ
เหรอ
แต่บอกจริงเนี่ยถ้าพี่รู้เรื่องแท็กซี่แบบนี้ผมถามหนึ่งแท็กซี่ในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่สี
โอ้โหกัสมีหลายสีแท็กซี่ในประเทศไทยอะน้องมีเยอะมันจะรู้ได้ไงว่ามีหลายสี
นี่ถ้าตอบไม่ได้ไม่ต้องตอบเลยนี่คุณเฉลิมเนี่ยเขาตอบได้
มีทุกสีแหละ แล้วแต่อู่ผสมให้
อ่า
อันนี้คืออะไร
ช็อต
โอ้ยไม่ต้องช็อตขนาดนั้นมุกผมเบา มึงช็อตให้กูอายทำไมเนี่ย
เอางี้อีกคำถามหนึ่งทำไมแท็กซี่ต้องมีสี่ล้ออ้าว
เคยมีสามล้อแล้วมันจะกลายเป็นตุ๊กตุ๊ก
มันก็ดีแต่ไม่ใช่คำตอบนี้พี่เจี๊ยบตอบ
เขาเรียกแท็กซี่เพราะมันมีสี่ล้อไงแท็กซี่แต่ถ้ามีห้าล้อเขาเรียกแท็กห้า
อืม เออ
แท็กหกแท็กเจ็ด แท็กแปด
ไม่เคยเห็นนะช็อตแบบชกในครั้งแรกในประเทศไทย หายากเออแล้วถามอีกนิดเดียวคำถามนี้เลยเวลาเราขับรถเนี่ยขับในกรุงเทพกับขับต่างจังหวัดเนี่ยมันต้องมีอะไร
โอ้โหน้องอันนี้จริงจังเลยไม่ว่าเราจะขับในกรุงเทพ
อืม
ขับต่างจังหวัดกลางคืนกลางวันเนี่ยต้องมีสติเคยได้ยินคำนี้ไหมตั้งสติก่อนสตาร์ท
อืม ไม่ใช่พี่เจี๊ยบจัดการ
จะขับรถไปต่างจังหวัดก็ต้องมีรถ ถ้าไม่มีรถ คุณจะขับไปได้ยังไง เอาช็อตต่อ
อันนี้ชุดใหญ่อันนี้ชุดใหญ่ต้องมีรถต้องมีรถชุดใหญ่ชุดใหญ่
โอ้ โอ้
ชุดใหญ่
เฮ้ย
มุกไม่มีอะไรเลยไอ้นั่นช็อตเกินมุก
ผมมีเรื่องหนึ่งนะ ที่ผมไม่เคยบอกพี่กับบอกกัสเลย
ว่า
เรื่อง
คือผมอะ แอบไปทำงานพี่ ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพื่อไปช่วยน้องอยู่คนหนึ่ง เขาต้องการความช่วยเหลือพี่เหมือนในเรื่อง แท็กซี่ไดเวอร์เลย
แท็กซี่เดียว นี่มันทำเหมือนพระเอกเลยอะไปแฝงตัวอยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพื่อจัดการองค์กรเนี้ย
เหมือนเลยพี่
อย่าบอกนะถ้าตามความเข้าใจของผมคือพี่มาที่นี่เพื่อพี่จะหลอกไอ้คอแก๊งคอลเซ็นเตอร์มารวมกันอยู่ห้องพี่เจี๊ยบแล้วจัดการที่ห้องพี่เจี๊ยบอะ
ไม่ต้องห่วงน้องพี่เอาอยู่
เอียดไม่ได้นะนิกกี้
เฮ้ยเดี๋ยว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 เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนไอ้เอียดเนี่ยคืออะไร
เบรกไง
เบรกอะไรอะ
เบรกนิกกี้เอียดไม่ได้เลยนิกกี้
แล้วไปเบรกไปเอามาจากไหนอะฮะ
มึงดูบทดิไอ้กัสเนี่ย
ไหนไหน
มีตั้งสี่เบรกเนี่ย
เอาเลยถ้า
เหลือเบรกเพียบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเอียดเอียดเอียดเลย
เออ
จริงๆเอากูอ่านไม่แตกอ่า
โฆษณาเราเยอะเราเลยมีหลายเบรก
เฮ้ยพี่ ไม่ต้องกังวลใจผมเอาอยู่ไม่ต้องห่วงผมเลย
จริงเปล่า
ไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องจัดการคอลเซ็นเตอร์เนี่ยผมเอาอยู่พี่เชื่อผมเถอะ
เอียดกูจะดูซีรีส์ โอ้ย
นี่กำลังเห็นแก่ความสุขส่วนตนมากกว่าความสุขส่วนรวมเหรอ
มึงจะอินอะไรขนาดนั้นวะ
มันก็ต้องอินสิพี่เพราะเราก็ต้องช่วยเหลือน้องก่อนนะแล้วผมนัดมาแล้วด้วย
น้องที่ไหน
โอ้โหเป็นน้องสาวผมอะเขาขอความช่วยเหลือพี่ผมต้องช่วยเขาไม่งั้นนะเขาโดนจัดการแน่
ใคร
เนี่ยพี่มาแล้ว อ๋อ
อ๋อนี่เข้าใจ
งงแต่คำแรก ออย พูดไทยดีกว่าน้อง
เออไอ้มันรู้เรื่องชัดๆชัดๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ให้มันรู้เรื่อง
ที่หนีมาอย่างนี้แสดงว่าได้เขาเคยทำธุรกิจมืดด้วยนี่
ใช่ค่ะเป็นเด็กปั๊มเข้างานสองทุ่มเจอกันตีสามค่ะ
โอ้ยสองทุ่มเลิกตีสามมืดจริงๆไม่ใช่อย่างนั้น
โอ้
หมายถึงว่าไอ้ธุรกิจมืดที่เขากำลังตามล่าเราเนี่ยเราไปทำอะไรมา
แต่มันจะหลอกหนูไปไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ
คอเซ็นเตอร์
โอ้ยมีเต๋ออีกเหมือนลาเต้
มาทางเดียวกัน
ต๋องลาเต้
เออมาลุงต๋อง
เด็กเมืองการพี่
เออเหรอเออใบอ้อยบาดคอลูก
ลุงต๋อง
แล้วมึงไม่นัดดนตรีก่อนเลยเฮ้ย
มาเงียบๆ
เดินเงียบๆไอ้บ้า
stop พี่
ฮะ
จอชัดมาก โฟร์ เค เลยพี่
โอเคเดินหน้าหน่อยกูจะดูซีรีส์
ป๊าบ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตลกเกินไปแล้ว
แกไม่รอดแน่
อ้าว เป็นโจรเสียงใหญ่
<coughs> แกไม่รอดแน่ไอ้นิกกี้แม่งพูดถูกมันอยู่นี่ไงชัด <laughs> จับมันเลย
จับฉันสิจับฉันสิ
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงว่าเราจะมาจับ
จับฉันสิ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 จับ
มึงจับมันดิ
ก็ไม่บอก
เออ
โดนจับแน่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 
เอ๊ะ
หยุดมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
อ้าวเคิมครับ
จะไปเคิมตามเขา ให้มึงล็อกมันเลย
ล็อกเหรอ
อ่า
ก็ไม่บอก
ล็อกเลย
เราเป็นโจร มาจับผู้หญิง คนคนนี้ ใช่ไหม ฮะ
เออ
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมมันกักกักวะ
ฮะ
ล็อกไง
ไม่ได้เรื่อง
อ้าว
เฮ้ยพี่
ไม่ได้เรื่องแล้ว
พี่ช่องนี้ตลกฮาวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่จะไปไหนพี่
อะไรครับอะไรครับ
ไม่มีอะไร นะไปเล่นตรงนู้นลูกไป ไปเล่นตรงไอ้อ้วนด้วยไป
อะไรอะไร
นี่ตรงนี้ได้เลยผมจะดูซีรีส์
เฮ้ย
<laughs> มันไม่รู้ซะแล้ว
เจ้าของห้องใช่ไหม
เฮ้ยปืนปืนปืนหลบพี่ปืนปืน
แต้มให้หน่อยได้ออกไม่ได้ ไอ้บัตรจอดรถอะพี่
ใช่
โอ้ย
ยามยามเขา
แต้มแต้มเลขห้อง
เคลียร์ให้เสร็จก่อน
เขาด่าผมหลายรอบแล้ว
อ๋อพี่เจ้าของห้องใช่ไหม เออไม่งั้นเขาไม่ให้ผมออกพี่
มึงไม่ได้เรื่องแล้วนิกกี้จับแม่งเลย
ได้เพื่อน
แต่กูแน่ตัวแค่เนี้ย
อย่าให้หนีไปได้นะ
ไอ้นิกกี้ทำอะไรอ่ะ
ถึงแล้วต้องบอกความจริงกับมึงแล้ว
ทำไม
ว่าจริงๆแล้วอ่ะกูไม่ใช่พวกมึงเว้ย กูปลอมตัวไปช่วยน้องออม น้องออยน้องกู
หักหลังกูเหรอ
เออ
ทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ทำไมวะ
แม่งเอ้ย
ยะ
ไอ้ ไอ้
ไอ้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 
เอาละเอาละ
ไอ้เจ็บ
เจ็บมาเจ็บหัว
เจ็บมือกู
ทำไมอ่ะ
หัวมึงหยิกว้า ต่อยผมเลยไม่มีมุก
มันสู้กันง่ายมาก
เฮ้ย ยาวกี่ชั่วโมงเนี่ยต่อยกัน
โอ้สุดยอด
หล่อมากเลยค่ะพระเอกในดวงใจของหนู
โอ้ยพี่กี้แม่งโคตรเจ๋งอะโคตรเท่เลย
เรียบร้อยแล้ว
เออไปออกจากห้องกูไปซะ
ฮะ
ผมจะดูซีรีส์
หอมหัวด้วย
อย่าลืมมาดู Taxi Driver สาม ที่วิวกันนะคะ
無駄な希望っていうのはしがみつけばしがみつくほどどんどん首が締まっていく。だから早く諦めて安らぎを感じてほしいんだ。
그런다고 달라질 것 같습니까? 죽지 말고 같이 복수합시다.
다 죽여버릴 거야. 일본 자금으로 세워진 사금융 사무실. 거기서 빚을 진 어린 학생들을 일본으로 보낸다.
마이클 창, Interpol Inspector.
내가 왜 도와줄 거라고 생각하지?
お前なかなかやるな。お前行くとこなかったらうちに来ないか。親分。
이 소리 좀 필요하겠는데.
우린 이미 준비가 다 돼 있지. 당신 말대로 내가 다 혼났다고 해보자. 그럼 뭘 더 할 수 있지?
김도희 기사님, 제 목소리 들려요?
지금까지 우리에게 한 번도 모습을 드러내지 않은 또 한 명의 가해자. 오이팔삼 운행 시작합니다.